จิ๋วครับ จิ๋วครับ มองเห็นมาม้าไหม จิ๋ว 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 จิ๋วกินเม็ดอยู่ครับมาม้า จิ๋วเป็นเด็กดีนะ ถ้าหิวก็มาหามาม้า จิ๋ว จิ๋วครับ จิ๋วหางควัก กินหมดแล้วก็ไป จิ๋วอะ กินหมดแล้วมันก็ไป ไปจากมามี จิ๋วนี่ จิ๋วเอ้ย จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วหางกวักมานี่เลย จิ๋วหางกวักมาหามามีมา จิ๋ว จิ๋วหางกวักนะ มาหามามีมาแล้ว จิ๋ว จิ๋วแล้ว กินเสร็จน้องก็ไป น้องจิ๋วจิ๋วอะ สีดำดำ สีเทาเทา น้องจิ๋วจิ๋วนะ เอ็นดูจิ๋วจิ๋วด้วยนะทุกคน รักจิ๋วจิ๋วหน่อยนะ ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วครับ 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 โอ้โห แมวหาอะไร หูทวนลมเรียกก็ไม่ได้ยินเนี่ย ดูมันกินเสร็จแล้วก็สะบัดตูดหนี